มาครับ ทานข้าวเที่ยงนำกันครับผมแกงเห็ดครับผมเมื่อเช้าก็เห็ดเที่ยงก็เห็ด ขาดไม่ได้เลยครับผมนี่ บักผลไม้ ของบ่าวแก้วมามามาพูดมา ชิมน้ำชิมน้ำก่อน ฟังก็ฟังฟัง โอ้ยแน่นอนจริงนะบ่าวแก้วนี่ อืม อร่อยๆครับผม อืม อร่อยๆ สุดยอดอ่ะ อืมอืม อืม ออกหวานๆนะ <laughs> สำหรับผมนะ อืม อืม เนื้อหมูครับอืม อืม ยอดสุดยอด อืม อืมอืมอืม สุดยอด อืม อ่า อืม